ขอบใจมากนักเรียนที่เปิดกล้องอยู่นะณขณะนี้ ดูนะคะ นักสู้สู้ๆเป็นสื่อให้รู้ว่าเราเป็นผู้หญิงแต่เราก็สู้ๆ เรามาดูนะคะหน้า119ดูตามครูไปเลยนะลูก การใช้พจนานุกรมนักเรียนมีไหมลูกนักเรียนมีหนังสือเคยซื้อไว้ไหมลูกอย่างเป็น พจนานุกรมอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะลูก เนี่ยถ้านักเรียนมีไว้ไม่จำเป็นต้องคือถ้าเรามีไว้ ในการหาศัพท์หาอะไรมันก็จะสะดวก เนาะในการหาศัพท์หาคำศัพท์และแต่เราก็ถ้าเราเรียนรู้พจนานุกรม มันจะหาได้เร็วขึ้น วิธีหาก็คือ เราจะต้องเป็นผู้ที่ ไม่ลืมนะในอักษรไทยเรา กอไก่ถึงฮอนกฮูกนั่นเอง นะแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะอักษรจะน้อยกว่าเราเยอะ A A ถึง Z นะ แต่ไทยเราก็ต้องจดจำมาตั้งแต่เด็กแล้วนะเรียนตั้งแต่สมัยกอไก่ขอไข่ตอนอนุบาลนะลูกนะ ดังนั้นถ้ากลัวลืมมันเป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะมันเป็นตัวสำคัญเหมือนกัน ในการใช้พจนานุกรม พจนานุกรมคือหนังสือที่รวบรวมคำที่มีใช้อยู่ในภาษาไทย เป็นแบบแผนการเขียนการอ่านนะมีการเสียงอ่านให้ดูด้วยบอกความหมายชนิด และที่มาของคำนะเป็นชนิดคำกริยาหรือคำนามบอกหมดนะจะมีตัวอักษรย่อถ้ากอไก่จุดก็คือกริยานอนหนูก็คือนาม และที่มาของคำว่ามาจาก ภาษา อังกฤษบาลีอังกฤษอะไรบอกมาหมดเพื่อให้การใช้ภาษาไทยเป็นระเบียบเดียวกันพจนานุกรมที่ใช้เป็นมาตรฐานในการอ้างอิงคือ ขีดเส้นไว้เลยนะลูกพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะราชบัณฑิตยสถาน เรามาดูกันนี่จำเป็นมากที่เราจะต้อง เรียงลำดับ กอไก่ถึงฮอนกฮูกได้แม่นยำ นะไล่อะไรมาก่อนก่อนแรกเลยก็คืออักษรกอไก่ อย่าง ตอนสมัยครูรับปริญญา ชื่อครูขึ้นต้นชอช้างเนี่ยเขาก็ไล่การเรียงขึ้นไปรับ นะขึ้นไปรับปริญญาเขาก็ไล่ตามนั่งที่นั่งตามอักษรเลยนะกอไก่ชื่อไล่ไปจนของครูก็จะอยู่ต้นๆนั่งอยู่หน้าๆเพราะอักษรชอช้างอะไรเงี้ยเขาก็จัดแบบนี้ด้วยเหมือนกัน การค้นหาคำศัพท์ เราก็อันดับแรกคือหาระดับลำดับพยัญชนะก่อนกอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วมันจะมีตัวรึ ลืออยู่หลังรอเรือ อันนี้ลึลืออันนี้ไม่เป็นเหมือนพอสำเภาเหมือนกันนะแต่ไม่แทบไม่ได้ใช้แล้วนะสองตัวเนี้ยแทบไม่เห็นศัพท์เลยจะอยู่หลังลอลิง เพราะนั้นอันนี้ครูก็ แทรกมาให้ นะคะไม่มีในหน้า119หรอกแต่ครูแทรกให้นะคะแทรกให้โดยให้เห็น ไล่กอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้วครูแทรกให้เห็น รือลืออยู่หลังรอเรือ ลือตัวนี้อยู่หลังลอลิงนะ ครูแทรกให้ดูแต่เดี๋ยวเรามา เรียนรู้กัน ขั้นตอนที่สองหาคำตามลำดับรูปสระ คำแต่ละคำจะเรียงตามรูปสระการรู้รูปสระลำดับของเขาก็จำเป็นนะคะ ลำดับของเขาเราต้องรู้เพราะว่า ถ้าเป็น เจอศัพท์ ที่สอบหรืออะไรก็ตามเขาให้เรียงลำดับ ถ้ามันอักษรต่างกันทุกตัวเราก็ไล่ถูกแต่ถ้าเกิดเราไปเจออักษรเหมือนกันทุกคำเราจะลำดับยังไงเราก็ต้องมาดูสระด้วยนะคะหรือดูตัวต่อไปอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนการดูแต่เราจำเป็นต้องรู้สระด้วยนะคะ อันดับแรกของการเรียงตามรูปสระ เนี่ยถ้ามาโรงเรียนได้เนี่ยเพื่อนๆรุ่นพี่เราก็จะได้ท่องมาท่องกันแล้วเนี่ยสระอะแม่นกาสระอัวสระอาสระอัมสระอีสระอีไล่ไปทางนักเรียนไล่ไปทางขวามือนี่นะลูก แล้ววนลงมานะลูกลำดับที่นะลำดับ สระอะ ไม่หันอากาศสระอัวสระอา สระอัมสระอีสระอี สระอึสระอือ มันไม่ได้เรียงแบบตอนเราเรียนตอนเด็กๆนะลูกสระอะสระอาอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะนักเรียนต้องเรียนรู้ ของเขาแบบ พจนานุกรมนี้นะการไล่ลำดับ นะเอาใหม่ สระอะไม่หันอากาศสระอัวสระอาสระอัมต่อด้วยสระอีสระอี สระอึสระอือ สระอุสระอูสระเอ สระเอ สระเอาสระออก สระเออีอันนี้จำแบบนี้ก็ได้นะมีเอและมีตัวสระอี สระเอสระเอีย สระ เอียสระเอือสระเอือสระแอสระแอสระโอสระโอ สระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายนะถ้านั้นเราเห็นในพจนานุกรมเนี่ย ไม้มาลาย ที่เป็นไม้มาลายจะอยู่ท้ายสุดในกลุ่มของสระนะลูกนะถ้าเราจะหา ทีนี้เรามาดูกัน นะว่าเป็นยังไงทำไมเราจำเป็นจะต้องรู้สระด้วย อักษรนะรู้ นะกอไก่ต่อด้วยขอไข่ ขอขวดอะไรต้องรู้เราเรียนรู้มาแล้วและเราอย่าลืมจำ ว่า รืออยู่หลังรอเรือถ้าเกิดเจอศัพท์นะเจอคำศัพท์ มีคำว่าฤทัยเราไล่ไปไว้หลังรอเรือ นะ อ่ะ อันนี้ข้อ 1.3 คำที่ไม่มีรูปสระเป็นยังไงคำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระโอ้ขีดเส้นสีแดงไว้เลยลูก จำไม่ดีนะ คำที่ไม่มีรูปสระ จะมาก่อนคำที่มีรูปสระนั่นหมายความว่านี่ไงที่ครูบอกนักเรียนต้องศึกษาสระเพราะว่ามันยากเจอกรณีข้อสอบที่เป็นกอไก่เหมือนกันหมดทั้ง4คำ ทั้ง4ตัวเนี้ยนะเจอกอไก่เหมือนกันหมดเราจะทำยังไงดี ในการไล่ลำดับ เราก็จัดลำดับเพราะเวลาข้อสอบเนี่ยเขาไม่ได้เรียงให้เรานะลูกเขาจะสลับ กันมั่วเลยนะสลับแล้วให้เราเรียงใหม่ อันนี้เราก็ไล่ลำดับ อันนี้มีสระอะใช่ไหมมีสระอาอีกต่างหากมีสระเอ เราก็ เอาไว้ก่อนเรามาเอาคำที่ไม่มีรูปสระไว้ก่อนมาก่อนเลยคือตัวนี้ กอไก่กับรอเรือเหมือนกันใช่ไหมสองคำนี้ แน่นอนเราก็ต้องดูเลยเทียบกอไก่กับรอเรือสองตัวนี้นะ เราก็แน่นอนว่า อันนี้ไม่มีสระอะไรกำกับเลยแต่นี้ กอไก่รอเรือนี่มีสระอะกำกับเพราะฉะนั้นเราเอาคำว่ากลมมาไว้ก่อน นะคะกลมมาไว้หน้าสุดคำแรกเสร็จแล้วข้างหลังรอเรือเนี่ยมีสระอะกำกับ ก็จะมาเป็นตัวที่สอง แล้วทีนี้ยากไปอีกคือถ้ากอไก่ นะกอไก่เหมือนกันหมดเนี่ยมีสระกำกับที่กอไก่เลย มีสระกำกับที่กอไก่เลย เราปัดไปไว้หลังกระจอกนี่นะคะมีสระกำกับที่ตัวกอไก่เลยเราก็มาดูสระอานะที่เราศึกษาไว้ สระอา มาก่อนสระเอ นะยากอยู่ ค่อยๆเรียนไป เพราะฉะนั้นสระอาก็ต้องมาก่อนก็คือคำว่าการดามาก่อนเกสร นั้นอันดับหนึ่งเลยก็คือไม่มีรูปสระ กำกับตัวรอเรือเนี่ยนะที่เป็นกอไก่กับรอเรือเหมือนกันเนี่ยเอาคำว่ากลมมาก่อน อันดับสองเลยคือกระจอกส่วนกอไก่ตัวแรกอักษรพยัญชนะแรกที่มีสระกำกับเขาเลยเนี่ยมาจัดใหม่ ก็จะได้สระอามาก่อนก็จะมาเป็นตัวที่สามสระเอ กำกับกอไก่อยู่ก็จะมาเป็นตัวสุดท้ายคือตัวที่สี่ ทีนี้มาเจอเป็นยังไงอีก ข้อ 1.4 คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์และคำที่ มีไม้ไต่คูคือเนี่ยเหมือนเลข8ไทยเนี่ย จะลำดับไว้ก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์เช่น นะอันนี้พอมาเจอรูปไม้ไต่คูเจอไม้เอก สะกดเลนเหมือนกันเลยเห็นไหมเลนเลถ้าเราไม่ดูรูปวรรณยุกต์กับรูปไม้ไต่คูเนี่ยมันจะมีอักษรแบบเดียวกับสระเอเหมือนกันเลย แต่เขาให้ไล่โดยเอา ไม้ไต่คูมาก่อน นะคะและต่อด้วยไม้เอก ต่อด้วยมาก่อนเลยแล้วต่อด้วยเอาคำที่มีไม้เอกเนี่ย มาอยู่ตรงนี้ เนาะ ต่อไป 1.5 สังเกตโดยคำที่มีตัวสะกดเหมือนกัน จะเรียงลำดับตามรูปวรรณยุกต์โอ้มาเจอกรณีนี้อีก เห็นไหมคล้ายๆข้างบนอันนี้เราก็เรียงมา คลองเนี่ยทุกคำ สะกดเหมือนมีอักษรอะไรเหมือนกันหมดแต่เรามาเรียงโดยไม้เอกมาก่อนไม้โท คลองคล่องมาตามมาตัวที่สองคล้องตามมาตัวที่สามเพราะนั้นเวลาหาพจนานุกรมเรา เห็นคำว่าคล่องเราก็ต้องเลยคำว่าคลองคลองไปเราก็ต้องไปหา ที่มีไม้เอกถัดไป 1.6 คำที่มีคำ ตั้งคำเดียวกันคำตั้งก็คือเนี่ยนักเรียนเคยเรียนตั้งแต่เด็กแล้วเช่นแม่ทัพพ่อครัวอันนี้มีแม่อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะและมี ความหมายเกี่ยวเนื่องกับคำตั้งจะถูกเก็บไว้เป็นลูกคำของคำตั้งนั้นเช่น แม่ซื้อ แม่ทัพแม่พิมพ์อ่ะเราก็ มีตัวข้างหน้าเนี่ยคำว่าแม่เหมือนกันหมด แต่ซอโซ่มาก่อนก็มาคิดตรงตัวนี้ สีแดงนี่คือตัดมันเหมือนกันหมดอยู่แล้วเรามาวิเคราะห์ตรงตัวต่อไป ซอโซ่มาก่อนทอทหารทอทหารมาก่อนพอพาน อันนี้ง่ายหน่อยตรงอักษรต่างกัน นะคะ เห็นไหมคะซอโซ่ ซอโซ่จะมาก่อนทอทหารทอทหารมาก่อนพอพาน อันนั้นเราก็จะไล่ลำดับได้เป็น แม่ซื้อ แม่ทัพ แม่พิมพ์ ต่อไปนะคะ การค้นหาคำอ่านล่ะ คำบอกเสียงอ่านจะเขียนอยู่ในวงเล็บท้ายคำศัพท์เช่นกระดาษนะดูในพจนานุกรมจะเห็นมีบอกไว้เลย นะ กระดาษ โทษทีดาษดาดาษดา รูปประพันธ์ นะมีเสียงอ่านให้ ต่อไปข้อที่3การค้นหาความหมายของคำ ความหมายของคำจะอยู่หลังคำศัพท์ คำแสดงเสียงอ่านและลักษณะ นะและลักษณะย่อ ที่บอกชนิดของคำที่ตามเมื่อกี้ที่ครูบอกนะคะตามหลักไวยากรณ์ซึ่งเรียงตามลำดับกันเช่นเรามาดูเลยเราเจอเขาจะมีในนั้นนะมารยาก็จะมีเสียงอ่าน มีวงเล็บ เป็นกรอบวงเล็บมารยาเสียงอ่านแล้วก็มีนอนหนูจุด ก็คือแน่นอนเลยคือตามหลักชนิดของคำก็คือ นอนหนูเนี่ยก็คือหมายถึงคำนี้เป็นคำนาม ก็มีคำแปลไว้หลายอย่างเลยแปลได้หลายแบบเลยการลวงการแซงทำเลขกล เช่นเจ้ามารยามารยามากทำมารยาอะไรเงี้ยนะ แผงมาจากมายา <coughs> มายา <coughs> นี้มาดู การค้นหาชนิดที่มาและลักษณะของคำ ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วแป๊บหนึ่งนะและลักษณะของคำเราก็ดูอักษรย่อท้ายคำดังนี้เห็นไหมที่บอกไว้เมื่อกี้ก็คือ นอนหนูจุดก็คือคำนาม เห็นไหมนอนหนูจุดหมายถึงคำนามกอไก่ กริยานินิบาต วอแหวนคำวิเศษสันสันธาน พวกนี้จะระดับชั้นมัธยมแล้วจะยากขึ้นบอบุพบท สอสรรพนามออุทาน นะ บอกไว้หมดทีนี้บอกที่มาของคำ นะมาจาก คำที่เป็นนำมาใช้ในไทย ขอจุดก็คือเขมรจอจุดจีนชอจุดชวา ยอหญิงจุดยวน ยิจุดญี่ปุ่นนะเพราะมันเป็นยอหญิงเหมือนกันตัวนี้ดูด้วยคำว่ายิ ตอจุดตะเลงบอจุดเบงกาลี ปอจุดปาลิบาลีศัพท์ที่นำมาจากคำต่างชาติเนี่ยเยอะนะในไทยฝอจุดฝรั่งเศสมอจุดมลายู ลอจุดละตินสอจุดสันสกฤตอจุดอังกฤษฮอนฮูจุดฮินดี มาดู สุดท้ายแล้ว ลักษณะของคำที่ใช้เฉพาะแห่งเช่น โบ คือ คำโบราณนั่นเอง ปาก ถ้าข้อสอบมีถามนะโบคืออะไรมีตัวเลือกให้เลือกก็คือคำโบราณนั่นเอง ปากคือคำที่เป็นภาษาปาก ถิ่น คือคำที่เป็นภาษาเฉพาะถิ่น ราชาคือคำที่ใช้ในราชาศัพท์ สำ คือคำที่เป็นสำนวน อันนี้ ในพจนานุกรมนะหนังสือพจนานุกรม นักเรียน ลองหา ถ้าไม่มีหรืออะไรถ้าเรามีอยู่จะดีมากในการใช้เปิดหาศัพท์ แต่ยุคนี้ก็คือ เข้า Google ใช่ไหมมันก็ง่ายสะดวกแต่ว่าถ้าเราศึกษาเรียนรู้ไว้มันจะบอก เราเยอะแยะเลย เปิดดูได้รวดเร็วไม่ต้องคือสะดวกในกรณีที่อุ๊ยไม่มีมือถือติดตัว ไม่ได้เอามือถือมา เราก็เลือกมีทางเลือก ใช้พจนานุกรมค้นหาเลย เล่มก็ไม่หนาเท่าไหร่พกติดกระเป๋าได้ตลอดกระเป๋าพกกระเป๋านักเรียน เวลาเรียนรู้อะไรเงี้ย เห็นไหมนะนักเรียนจะเห็นเลยลองใครที่ มีพจนานุกรมแล้วเนี่ย หรือยังไม่มีก็ราคาไม่แพงนะลูก ซื้อหาไว้ใช้ยิ่งมัธยมยิ่งใช้แน่นอน มารยาเห็นไหมเสียงอ่านมีบอกไว้มารยา นอนหนูจุด ก็คือคำนามนั่นเอง ชนิดของคำคือคำนามคำนี้เป็นคำนาม ก็บอกความหมายศัพท์ไว้หมด การลวงการแซงทำเลขกล เช่นเจ้ามารยานักนะ มารยามากทำมารยาอะไรเงี้ย